ท่านนบียากูบอะลัยฮิสสลาม รักลูกชายคนหนึ่งมากเป็นพิเศษ คนนั้นคือ ท่านนบียูซุฟอะลัยฮิสสลาม เด็กหนุ่มที่มีศีลธรรม หน้าตางดงาม และมีบุคลิกอ่อนโยน แต่ความรักนี้ทำให้บรรดาพี่ชายเกิดความอิจฉา จนวันหนึ่ง พวกเขาตกลงกันว่าเราจะพาเขาไปเล่น และทำให้พ่อไม่เห็นเขาอีกต่อไป แต่ในการทำชั่วนั้นต้องมีข้ออ้าง พวกเขาจึงคิดแผนใส่ร้าย และในคืนวันนั้นเอง พวกพี่ชายกลับมาบ้านร้องไห้ พวกเขาถือเสื้อของยูซุฟที่เปื้อนเลือด และพูดกับพ่อว่า พ่อครับ พวกเราเผลอและหมาป่าก็ได้กินยูซุฟไปแล้ว แต่ท่านนบียะกูบอะลัยฮิสสลาม มองออกทันทีว่าเสื้อนั้นไม่มีรอยฉีกขาดเลย ถ้าหมาป่ากินจริง เสื้อจะไม่มีวันอยู่ครบแบบนี้ ท่านจึงกล่าวเพียงว่า พ่อรู้นะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่อย่างที่พวกเจ้าพูด หัวใจของพวกเจ้าคงผลักดันให้ทำบางอย่าง แต่พ่อจะอดทนและขอความช่วยเหลือจากอัลลอฮ์ต่อสิ่งที่พวกเจ้ากล่าวอ้าง และเรื่องราวของท่านนบียูซุฟอะลัยฮิสสลาม ไม่ใช่แค่นิทานหนึ่งตอนของประวัติศาสตร์ แต่คือบทเรียนที่สอนเด็กๆให้รู้ว่า ความจริงจะถูกเปิดเผยออกมาเอง เมื่อถึงเวลาที่อัลลอฮ์กำหนด นี่เป็นส่วนหนึ่งจากเรื่องเล่าในหนังสือเล่มนี้ครับ และเล่มนี้ได้เล่าแบบเข้าใจง่าย ภาพสวย อีกทั้งยังมีสองภาษา ไทย อาหรับ ให้ลูกๆของเราได้ฝึกกันด้วยครับ ถ้าสนใจเดี๋ยวผมปักสินค้าไว้ที่ตะกร้าด้านล่างซ้ายมือนะครับ